อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ FC ทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ จะเริ่มแต่งมีดให้นะครับ วันนี้ก็ได้สองเล่มนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ พอช่วงเช้ากรีดยางอยู่นะครับ FC ตอนที่ นำไปรับนะครับนำรับไป รับเองนะครับก็ ควรจะดูในคลิปนะครับ ยกขึ้นมายืนท้ายมัน ว่าการถูยังไงนะครับ อันนี้แบบที่ ง่ายที่สุดนะครับ แล้วกรีดง่ายด้วยนะครับ ต้นยางกลมๆนี้กรีด ได้สบายมากเลยนะครับ อย่างนี้ หน้าจะเลี้ยวจะโค้งยังไงนะครับ ที่เดือยนะครับอ๋อ นี่เห็นถูอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้มัน กดเปลือกนะครับ เปลือกยางนะครับ กดกดไปที่ท่อน้ำยางนะครับ เดือยเล็กเกินก็จะ ยางก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ยางเปลือกบางเปลือกหนาก็ กรีดได้นะครับ แล้วก็จะแต่งให้ครบนะครับ แล้วก็จะได้ส่งให้กับ ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ที่สั่งกันเข้ามานะครับ จะแต่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีด ตีมานะครับ แล้วก็มันมีร่องรอยการตีนะ มันจะขรุขระ ก็ต้อง ใช้หินถูนะครับ ให้เรียบ ท่านผู้ชมที่ รับมีดไปนะครับก็ <coughs> ถ้ารับไม่เป็นก็ดู ในคลิปนะครับ คือจะรับ ให้เหมือนกับของผมเลยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม แล้วก็ fc จะ กรีดไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมมั่นใจว่ากรีดไม่ได้ แต่ว่า ผมจะเพิ่มการ กดเปลือกยางให้นะครับ ข้างด้านนอกนะครับเสมอนะครับ ถ้ามันกดเยอะท่านผู้ชมก็เอาหินนะครับลูบ แล้วก็กลับไปรูปรูปทางด้านในอีก ต้องใช้หินลับนะครับอย่าใช้หินที่ใช้แต่งมีด ก็ได้แค่สองเล่มนะครับตอนนี้ ของผมก็ยังไม่ได้ ไม่ได้แต่งนะครับ เอ้ยยังไม่ได้รับนะครับ ลูบเพื่อไม่ให้มันกดเยอะเกินนะครับเดี๋ยว จะดึงไม่เดินนะครับจะซอยไม่เดิน ทางด้านนี้อย่าลืมนะครับต้องให้มันเอียงอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันกินหน้าอ่อนนะครับ โอเคครับได้นะครับ คือมีดที่แต่งง่ายนะครับผมจะลองกรีดก่อนทุกเล่มนะครับ ก่อนก็ มี fc รีบเกินนะครับผมก็เลย ไม่ได้ลองให้นะครับ ก็สั่งตัวใหญ่ไปด้วยนะครับก็ กรีดยากผมบอกแล้วว่ากรีดยาก มันดึงไม่เดินนะครับ ซอยไม่เดิน พอแต่งเสร็จนะครับ ร่องมันก็จะเปิดออกอีกนะครับ โอเคได้ครับท่านผู้ชม <coughs> หินนะครับเวลาใช้นะครับอย่าแช่น้ำไว้นะครับ อย่าจุ่มน้ำไว้ เดี๋ยวมันจะ แตกนะครับ เพราะหินตาหงมันเป็นหินที่ละเอียดมาก เดี๋ยวผมจะเช็ดมีดหน่อย ขออภัยนะครับที่ต้องใช้เท้านะครับ มันเป็นกางเกงยีนนะครับ คือกางเกงยีนมันสามารถจะ ทำให้คมมีดที่ มันพับไปพับมานะครับมันจะ ไม่มีร่องรอยการพับนะครับ โอเคครับนี่ครับ สองเล่มนะครับจะ เหมือนกันนะครับ ผมจะแต่งเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองเล่ม นี่เดือยนะครับ เดี๋ยวเวลาตัด นะครับ ผมจะ ในวิธีตัด วิธีกรีดให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับมีดที่ แต่งอย่างนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปให้ให้ให้ดูนะครับรีบ เดี๋ยวต้องไป ดูแลสวนทุเรียนอีกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด กระดิ่งนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ